ค่ะมื้อนี้มาตามน้องหมู ลูกชายพ่อลีเพิ่นฝันดีคักดีแน่ฝันเห็นสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นสัตว์นำโชคชนิดหนึ่งหลายคักหลายแน่เพิ่นว่าฟันกันเป็นก้อนเป็นก้อนฝันแบบนี้มีโชคตลอดเพิ่นว่า จะเป็นเลขตัวใดเฮามาไปตามความฝันน้องหมูลูกชายพ่อลีได้เลยค่ะ
สวัสดีจ้าน้องหมูครับ
ใช่ครับ
ค่ะสวัสดีครับ
วันนี้เรามาตามในทางลูกไส้เอ่อแม่ตุ้ยเก่าเนาะ
ค่ะ
กับพอลี่นี่แหละนะครับบทก้อนกับฝันเกี่ยวกับภูเขาสร้างเนาะ
แม่นครับ
บ่ออกวันนี้อาจจะไปไทยก็ได้
อือ บ่แน่ครับ
แต่ว่าน้องหมูเคยฝันแบบนี้มันก็ออกตามหลังเลย
แม่นครับ
จำมาเพียน
อั่น
จังหวัดเจ็ดเจ็ดเท่านั้นมาทีหนึ่ง
แม่นครับ
เจ็ดเจ็ดก็ออกตามหลังเลยซึ่งว่าจะออกงวดหนึ่งแต่ต่อมากก็ออกเจ็ดเจ็ดเลย ก็ถือว่าระวังเลขตามหลังนิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
รู้สึกว่างวดนั้นเขาจะตีหกเก้ากับหาเก้าเนาะ
ค่ะ
อันนี้เลขตาม วันนี้มันขึ้นเพิ่นก็ฝันดีแล้วก็เลยพาดมาตามให้กับแม่ตุ้ยว่าเพิ่นฝันดีนะครับ ก็เลยมาเอาความฝันน้องหมูมาให้นะครับ NFC ก็คอมเมนต์หลายๆเนาะ
ค่ะ
เออคอมเมนต์ว่าแม่นว่าเลขแม่นได้ลูกชายล่อๆ
อือฮึคอมเมนต์หยัง
ว่าเนาะเขาอ้าวตกลงมาดูฝันหรือมาดูผู้บ่าว <laughs> เราคอมเมนต์ อ้าวก็ธรรมดาเนาะนะครับอืมรอได้เมียว่าว่านะครับ
อืม เว้าได้ไหม
คือว่ามี FC เขาไปชมช่องอยู่ว่าเจ้
มี มีตามไปอยู่ครับ
เออเป็นอืมช่อง
ช่อง อั่น
เนี่ยงเหรอฮะ
ช่อง อั่น สอนกีตาร์
ในสอนกีตาร์
ช่อง ช่องของผมนี่แหละครับ
ที่เราหยุดบ่หรือช่องกันภาษาอังกฤษ
พิงไลครับ ภาษาอังกฤษ
พิงไลนะอืมเอาฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องของน้องไส้ตัวไส้พอลี่เนี่ยแหละ
ค่ะ
น้องหมูเนี่ยแหละพิงไลนะครับเนาะอืมถือว่า คนก็ไปติดตามหลายแต่ว่าช่องที่หยุดก็เป็นมีเด้เห็นมีเด้
มีอยู่ครับ เป็นช่องสำ
เป็นช่องภาษาไทย
สำรองครับ อีกช่องหนึ่ง
อ๋อช่องสำรองเนาะอ่าสามารถติดตามได้ทั้งช่องหลักทั้งช่องสำรองนะครับ ช่องหลักมันพิงไลท์ช่องร่องก็คือธีรยุทธ์เห็นปะ
ครับ
นาคประเวศ
แม่นครับ ชื่อจริง
นะครับสื่อจริงเนาะถือว่าเพิ่นก็ดนตรีเพราะเนาะเสียงก็ดีดนตรีก็เพราะรูปรอจะได้มีเมียเด้อนะครับ <laughs> ว่าหยอกน้องก็เชื่อดอกเพราะมีแนวเว้าเพราะได้เวลาเนาะ
ค่ะ
ไอ้บ่เว้าซะเลยก็บ่ได้เวลานะครับ เวลามันก็ต้องแปดนาทีขึ้นไปเนาะ
ค่ะ
เอาวันนี้เขาเรื่องเขาเลยครับน้องหมูฝันว่าไงครับผม
ฝันเห็น อั่น งูน้อยครับ จับกันฟันกันเป็นก้อน ฟันกันคือขี้ไก่เดือนในดินนี่ล่ะครับ
อืมที่
ลักษณะนั้น
ที่เขาไปเห็นมันเขาไปกดขี้เดียนน้ำใส่เบ็ดแมมันจะปั้นกันเป็นก้อนเลยเด้
มัน
แม่นครับ
มันปั่นกันเป็นก้อน
ตัวน้อยน้อยมันสิฟันกัน
อืม งูนี่ประมาณประมาณไหน
ประมาณงูเขียวนี่ล่ะครับ
งูเขียวก็สิประมาณนิ้วโป้เนาะ
ครับ
ประมาณนิ้วโป้นี่แหละเออมันงูเขียว แต่ในฝันเป็นงูหยังบ่ได้งูงูชนิดงูบ่
บ่ครับ จำบ่ได้
จำไว้เนาะ ฝันนั้นเกี่ยวกันเป็นก้อนเลยนะครับหลายเนาะถ้าเกางูหลายๆงูน้อยนี่น้อยแต่ก็จะเป็นหนึ่งเด้
ค่ะ มันน้อยเนาะ
แต่ว่าก้อนเขาสิ
น้อยเป็นหนึ่งเนาะ
ในฝันนี่เขาได้ไปจับเลยหยังบ่
บ่ครับ
ไปเห็นซื่อๆ
เหเห็นซื่อซื่อครับ
เห็นซื่อๆบ่ได้ไปเคลียร์บ่ได้ไปจับหยังเลย
บ่ครับ บ่ได้ไปซูนเลย
เขาเห็นเราเห็นในตอนบัดน่ะ
ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังครับ เห็นฟันกันซื่อซื่อครับ
แล้วก็ตื่นที่บ่
แม่นใน ในความฝัน
โอ้มีฝันหน่อยๆฝันๆนั่นนี่เนาะ
ค่ะ
ไอ้น้องหมูที่ตัวใดบัดเนี่ย
ตีเป็นหนึ่งหนึ่งเหรอครับ
หนึ่ง
กับเจ็ดเจ็ดครับ
โอ้เนาะหนึ่งหนึ่งเจ็ดงูหน่อยเนาะ
งูน้อยครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวหนึ่งไหนหมอเลือกว่าหาหาก็ได้เด้อจะไม่ใช่หลายตัวเนาะเพราะงูงูใหญ่เอ้ยแม่นงูใหญ่หกงูใหญ่ห้าบ่งูหน่อยหกโอ้หกหกก็ได้ฮะให้ตามมันนั่นเด้ให้ตามมันนักสัตว์เนาะก็สิมีเชือดฉลูขานถอมาลงมาเสียงสินะ
ค่ะ
ให้งูใหญ่ค่อยตีห้างูน้อยค่อยตีหกแม่นคือบ่เลยตีบ่ก็ลองพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักสายเบิ่นเนาะ
ค่ะ
ก็ลองพิจารณาตีเอาเด้อนะครับแต่ว่าน้องหมูเนี่ยตีเองเลยนี่คือหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
วันวันศุกร์หนักกลัวเรื่องเลขเบิ่นนะครับ
ค่ะ
ระวังดีๆเนาะอายุเท่าไหรครับน้องหมู
อายุยี่สิบเก้าครับ
ย่างสามสิบเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าท่านได้เตรียมเดือนเนาะเพิ่นเกิดวันที่สี่ธันวาเด้อครับสองห้าสามแปดอ่ามาที่ฝันฝันแบบนี้ฝันเป็นมงคลแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอายุก็มี
ค่ะ
จังหวัดที่เพิ่นฝันยังก่อนนะไปออกโอ้อัน
มันออก อั่นวัน
ขี้ไก่เนาะ
วันเกิด
ครับ
ขี้ไก่กับอันขี้หยังก่อน
ที่ ขี้เป็ด
ขี้เป็ดบอกวันเกิดสิบเอ็ดซะ
มันออกวันเกิด
อ่าก็เลยระวังเลยลงให้ความไม่พลาดเลยมันแต่ว่าเลขตามนี่อย่าให้ระวังดีๆคือเอาเนาะ
ค่ะ
ครับ
พอเคยออกตามหลังนะครับเนาะสำหรับในทางของหนูหมูเด้ออ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยตัวเลขต้องไปตีเฮาเอานะครับ ตีคือกันบ่นะครับพี่น้องให้ตีคือกันก็ลองมึงเด้อนะครับ ตัวเจ้าของก็ฟันมันตีเองคือหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นนะครับ ส่วนหมดเลยก็ลงอายุให้เพื่อพี่น้องถามนะครับคือหยิบเก้าอย่างสามสิบเกิดวันสิบเอ็ดธันวานะครับสองห้าสามแปดเลขให้ระวังเลขตามเนาะคือหกเก้ากับห้าเก้าเด้อนะครับที่ฝันเห็นสร้างเพิ่นอยู่ในเทิงหัวสร้างเป็นภูเขาหินเนาะพระกติหกเก้ากับห้าเก้าเด้อนะครับสำหรับแนวทางก็ฝันของน้องหมูวันนี้ผู้ทุนหน่อยว่าอยากลงทุนหลายนะครับหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ไม่ตุยเด้อนะครับอืมมีผู้ใดเห็นต่างกับคอมเมนต์เข้ามานะครับ แต่ว่าผู้ใดอยากเข้าไปชมอ่าเพิ่นร้องเพลงเนาะนะครับ หรือเพิ่นเล่นกีตาร์
สอนกีตาร์ครับสอนกีตาร์
สอนกีตาร์เข้าไปชมด้วยนะครับพิงไลท์นะ
พิงไลครับ
พิงไลท์นะครับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษกับเอ่อภาษาไทยก็มีของช่องสำรองเพิ่นก็คือ
ธีรยุทธ นาคประเวศ
ซีรีส์นาประเวศได้อนะครับ ไปชมได้นะครับผู้ใดมีลูกมีเต้าผู้ใดอยากหัดกีตาร์เนาะ
แม่นครับ
ก็สามารถมาเบิ่งได้แนวทางวิธีสอนการเล่นกีตาร์นะครับเล่นแบบใดคอร์ดแบบใดเนาะก็ถือว่าเพิ่นค่อนข้างจะก็ถือว่าเชี่ยวชาญนั่นแหละนะครับ
ครับ
ค่ะ
สามารถสอนได้นะครับ อืมก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็นี่ล่ะเก่งเรื่องนี้ล่ะก็พอได้สอนอยู่ให้มีผู้ใดอยากติดต่อเยี่ยมโดยตรงมีได้บ่
ก็ถ้าว่างก็ได้อยู่ครับ
ถ้าว่างเนาะเพื่อเพิ่นโอ้ยอันผู้นี้ผู้นี้อยากให้เรียนนำส่วนตัวได้ว่าซั่นแบบสอนผ่านออนไลน์แบบส่วนตัวนี่นะ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้กันเนาะนะครับ
ติดต่อมาได้ครับ
ครับก็เพื่อหยังก็เป็นเพื่อหาอาชีพให้น้องเรานะครับช่วงนี้เราบ่ได้เฮ็ดงาน ครับก็อยู่บ้านนะครับ อืมก็เลยโปรโมทซอยกันแหละไป <laughs> เพิ่นก็มีช่องเพิ่นคือกันเนาะ
อืม
เออนะครับก็ฟันก็ประมาณนี้แหละเอาไปตุ้ยสรุปที่น้องหมูสรุปให้เอาน้องหมูสรุปก็ได้
สรุปเด้อ สรุปว่าฝันอิหยังจั่งซี้แหม
ฝันแบบใด
อ๋อ
เอาเช่นหนึ่งอีกเช่นหนึ่ง
อีกเที่ยหนึ่ง
เว้าอีกเทื่อหนึ่ง ลองดู
สรุปว่าฝันเห็นงูน้อยนะครับ
อืม
งูน้อยฟันกันคือขี้กระเดียนนี่ครับ ฟันเป็นก้อน
อืม
ตีหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดครับ เน้นสองตัวนี้เท่านั้นครับ
ครับ งูความตัวใหญ่งูนี่ประมาณงูเขียว
ประมาณงูเขียวนี่แหละครับ
งูเขียวหางใหม่ประมาณนี้เนาะ
หลายตัวครับ
แต่ว่าในฝันน่ะบ่แม่นงูเขียว
บ่แม่นครับบ่แม่นงูเขียว
เท่า เท่าตีขนาดในเบิ่งซื่อ
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็แม่นเท่ากับประมาณนิ้วโป้นี่แหละ
ค่ะ
โป้มือเนาะ
ค่ะ
เอานะครับ ตีทำนี้เด้อนะครับแต่ลงอายุลงยังไงพร้อมเพื่อพี่น้อง
ค่ะ
ผู้อยากถามเนาะนะครับ อืม ตามนี้เด้อนะครับ อืม อายุ 29 ปีนะครับ อย่าง 30เกิดวัน11ธันวา38 นะครับ เลขที่เน้นคือ 11 กับ 77 นะครับ เลขตามคือ 6 9กับ5 9นะครับ เพราะว่าเคยออกตามหลังมาแล้วนะครับ 77ก็เคยย้อนสอนตรงๆมาแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ระวังให้ดีเนาะสำหรับผู้มักเก้านะครับวันนี้ก็สามารถเล่น6 9 5 9ได้ที่เก้านะครับอ่าตามนี้ครับขอบคุณน้องหมูหลายที่แบ่งปันทางเด้อนะครับผู้ใดอยากเล่นกีตาร์อยากหัดกีตาร์เนาะก็ไปลองติดตามให้เด้อนะครับซอยกันโปรโมทไปเสียละนะครับ
ค่ะ
อืมแต่ว่าทีแนวมันท่านมีแฟนเนาะ
ครับ
แฟนท่านมีโอ้ยหนูจองนะแม่ตุ้ยท่านก็ว่า โอ้ยท่านเขาจะว่าไงตกลงมาเบิ่งอันเลขแล้วสิมาเบิ่งผู้บ่าวท่านว่า
มาเบิ่งเลขรึมาเบิ่งคน
ก็แม่นดอกนะครับก็เที่ยวกันไปพ่อได้เวลาเอาขอบคุณน้องหมูหลายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จบ